ใจเย็น
เอาเลยนะคะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
อ่ะไปเลย ครับอ่ะลาเต้คิมครับกับการร่วมงานในวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็สนุกด้วย
รู้สึกว่าสนุก ตื่นเต้นสนุกเพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสที่จะทำอะไรแบบนี้บ่อยๆครับผมใช่
ใช่ครับ ก็ถือว่าได้ร่วมกันแบบทำกิจกรรมดีๆเนาะใช่ครับ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญนะครับในงานนี้เนี่ยก็รายได้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็บริจาคให้กับโรงพยาบาลด้วยนะครับ ก็คือโรงพยาบาลเอ่อสมเด็จพยุพราชนั่นเองครับผม
สมเด็จพายุพราช
อย่างวันนี้เราได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับเรียนได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ทำเอ่อ paint
ได้กินไอติม
<laughs> ไอติมได้กินอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
paint พัดอย่างเงี้ยครับแล้วก็สกรีนเสื้อนะครับแล้วก็เอ่อมีออกแบบระบายสีดอกไม้อะไรครับแล้วก็เอาดอกไม้ที่เราระบายสีมาขึ้นจอตรงนี้
ทำ
เอออ่ะ
ครับผมอ่า ก็สนุกครับ
ครับเป็นไงบ้างมีลงมีลายอะไรที่เราชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษไหมครับสำหรับ
เออผมชอบ
เรียน
ชอบระบายสีดอกไม้แล้วก็สแกนสแกนแล้วมันจะขึ้นตรงเนี้ยครับ
อ่า
มันจะอยู่ตรงนี้ตลอดเลยหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากไม่เห็นของพวกเรา
อ่ะให้ทั้งคู่ฝากหน่อยงานในวันนี้จะมีถึงวันไหนอะไรยังไงครับ
ก็งานนี้นะครับก็จะอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์เนาะถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับผมแล้วก็ฝากเสื้อสวยๆแบบนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นลายที่คิมชอบนะครับเป็นคิมเลือกลายนี้มาเพราะว่าแบบ
อันนี้ก็เป็นลายที่ผมชอบ
สวยดีอันนี้เต้เลือกมา
ใช่
น่ารักน่ารักดีนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเลยนะครับที่สยามเซ็นเตอร์ครับผม
อ่ะของเราตอนนี้งานผลงานเป็นไงบ้างครับมีอะไรอัปเดตกันไหมครับหรือยังไงบ้าง
ก็ ตอนนี้ก็รอติดตามได้ในดูมันดิ Official นะผม
ครับ
ครับผมก็รอติดตามกันก่อนนะครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างนะครับเร็วๆนี้
เดี๋ยวจะมีมา ใช่ครับ
มาพูด
แย้มแย้มว่ามีซีรีส์ติดต่อเข้ามาแล้วด้วย
เอ่อยังยังบอกไม่ได้นะครับยังบอกไม่ได้ก็ฝากติดตามกันก่อนแล้วกันนะครับ <laughs>
เรียกว่าตอนนี้คู่เราก็คือประกาศเป็นคู่ official แล้วเป็นยังไงบ้างแบบปรับจูนอะไรกันยังไงบ้างช่วงนี้
เป็นเออเป็นอันนี้ไปแล้ว
ก็
อืม
ช่วงนี้ก็เจอกันบ่อยครับเจอกันบ่อย
เจอกันบ่อยขึ้นคุยกันมากขึ้นครับผมเริ่มสนิทกันมากขึ้น
อืม
เออเรียกได้ว่าพวกคุณก็มีกิจกรรมแบบว่าอย่างแบบทำไมเราถึงเลือกกิจกรรมในการทำอาหารมาใช้เป็นแบบว่ากิจกรรมของคู่เรา
เพราะว่าเขาเป็นเชฟครับ
<laughs>
อ๋อ
ส่วนผมส่วนผมไม่เคยเข้าครัว
หรอ เออ
ก็แบบว่าเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะกินอาหารที่แบบว่ามีแบบเงื่อนไขเยอะหน่อยนึงแบบว่าส้มตำก็ต้องพริกเม็ดเดียวหรือว่าแบบอาหารที่มันแบบไม่เผ็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> เราก็เลยอยาก
โอ้ยโอ้ยพอแล้ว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  อาย
เราก็
อยากเป็นคนแบบทำให้เขากินอะไรอย่างเงี้ย
เออคิมรู้อะไรบ้างแบบอ่าแต่ลองบอกอ่าอยากลองก็ต้องบอกหน่อยสิอยากรู้ว่าแบบเขารู้จริงแค่ไหนนอกจากอ่ะส้มตำต้องพริกเม็ดเดียวแล้วอะไรอีก
ก็หมายถึงผมผมรู้อะไรบ้างใช่ไหม
ใช
อ่ากับ่ตัวเรา
ก็กินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กก็กินแบบแห้งครับ
อย่างเดียวเลยเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่เขาชอบกินแบบก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เราเราไปรู้มาได้ยังไงว่าเขาชอบอะไรยังไงเราไปยังไงจ๊ะรู้ใจอะไรกันขนาดนั้นเลยพริกเม็ดเดียวก๋วยเส้นเล็ก
ก็ก็เขาเรียกว่าไงอะแบบ
อายจัง
ไม่ไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้มันก็เลยจำจำง่ายครับก็เลยจำง่ายแบบเราไปด้วยกันบ่อยเราก็จะแบบค่อยๆแบบจำ
พริกเม็ดเดียว
detail ไปอย่างเงี้ยครับ
แล้วเต้จำอะไรเกี่ยวกับเขาได้บ้างไหมเขาจำ detail เกี่ยวกับเราได้เยอะนะ
เขาเขาจะถามนู่นถามนี่ตลอดครับ
แล้วเราจำ detail เขาได้ไหม
เดี๋ยวนะ
มีอะไรบ้างไหมที่เราแบบเออจำได้ของเขาเป็นแบบปิ้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยลูก
เออ
เอ่อ รู้แค่ว่าพี่เขาชอบเขาก็ถามถามนู่นถามนี่เดี๋ยวก็ถามอีก
เออ
ชอบ art toy ไง
เออ art toy art toy อัน
อ่
อ่าวันก่อน
นี้คือของ love เขา
า อย่างล่าสุดก็มีแบบซื้อ
วันก่อน
art toy แลกกันอย่างเงี้ย
อาทอย
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ตัว
ได้การ์ดพิเศษด้วยมือมือเขาดีมากเลยครับจุ่มแบบได้แบบตัวดีๆ
อ่าได้การพิเศษ
อย่างนี้ต้องพาเขาไปกลุ่มบ่อยๆไหมคะ
ครับผม
บ่อยไหม
ได้ครับผมแต่ว่าน่าจะไม่ได้บ่อยเพราะว่าผมเป็นคนจ่ายครับ
เอา
เอ้าเหมือนกันเลยเต้
ผมไม่ได้สะสมไม่
เอออย่าง อี พี ล่าสุดที่คุณปล่อยมาคุณก็แบบว่าทำไข่ลูกเขยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแต่ก็ไม่แนะนำให้ทำตามในคลิปนะครับ
เป็นไงบ้าง
เพราะว่ามันค่อนข้าง
เออ พี่ก็ว่ามันน่าจะตั้งแต่น้ำพริกอ่องแล้วนะมันสูตรมันแปลกๆตั้งแต่น้ำพริกอ่องมาแล้ว
เป็นเป็นสูตร clean ครับ clean
พี่เนี่ยไง
อ่า
สูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับทำได้รอบเดียว
ทำอะไร
ใช่ประมาณนั้นครับเน้นเน้นสนุกสนุกอยากให้คนดูแล้วไม่เครียดครับผม
เออ ทำไมเราถึงเลือก ก็แบบ ทำไมเราถึงเลือกเมนูนี้มา
ก็ตอนแรกที่เป็นน้ำพริกอ่องใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เขาเป็นคนเหนืออยากเลือกเมนูเหนือ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันง่ายมันง่ายแค่นั้นแหละ
ที่มันทำง่ายๆ อ่าที่มันทำง่าย
มันไม่ง่ายนะเจ๊จริงๆแล้วอะ
มันง่ายครับพี่
เออ
ๆแต่เรารู้สึกว่ามันง่ายรู้สึกไปเองว่ามันง่ายแต่จริงๆมันอาจจะไม่
ผมเสียแล้ว
เออเออ
ง่าย <laughs> ถ้าดูจากรสชาติใช่ป่ะ
ก็อร่อยอยู่
อ่าแล้วไข่ลูกเขยล่ะ
เปรี้ยวไม่ไหว
<laughs> อย่าไปบอกเขา
มันพลาดไปตรงไหน
ก็ใส่น้ำมะขามเปียกเยอะไปหน่อยครับ
เออแล้วต่อไปเราจะแบบรังสรรค์เมนูอะไรกันอีกพวกเรา
จะมีไหมเมนู
ก็คิดว่าน่าจะมีอีกมีอีกเรื่อยๆฮะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันก่อนว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับ
เมนู ขนมจีนไหม
ขนมจีนอ๋อ
อืมอย่าไปบอกเขาก่อนดิ
อ๋อ
คุณอยากเหรอ
อ่ะแสดงว่าเรียนนี้มีแล้วใช่ไหม
เออเรียนแบบพิเศษ
อ๋อเพิ่งคิดเมื่อกี้ครับ
<laughs>
ขนมอ่ะถ้าขนมจีนขนมจีนอะไรคิดว่าถ้าอ่ะถ้าทำให้เขาทำอะไร
ผมถ้าผม
อย่างเขาบอกอ่ะขนมจีนอะไร
ถ้าผมอยากทำนะก็อยากทำน้ำเงี้ยวครับ อ่า
เออ
อ๋อเพราะว่าเป็นแบบสุดเชียงรายใช่ปะ
ใช่ feel แบบคนเหนืออะไรอย่างนี้
เรียกได้ว่าเอาใจเขาอย่างเดียวเลยนะ
ไม่เขาเขาอยู่เชียงรายนะเขาเป็นคนเชียงราย
แล้วคุณล่ะคุณจะเอาใจไงเขาบ้างแล้วคุณเลือกน้ำขนมจีนคุณจะให้เลือกน้ำน้ำยาแบบน้ำยาอะไรให้เขา
น้ำน้ำเงี้ยวใช่ไหม
พี่เลือกน้ำเงี้ยวไปแล้ว
เอาน้ำยาไม่เผ็ด
เอาของตัวเองนี่
<laughs> ก็มันเผ็ดอ่ะ
อ่ะตอนตอนนี้ทั้งคู่เหมือนเริ่มเข้ามาในวงการแล้วเราเตรียมพร้อมกับเรื่องพวกการแสดงหรือ acting หรืออะไรไงบ้างไหมครับ
อ่าตอนนี้ก็ยังมีเวิร์กช็อปเรื่อยๆนะผมเตรียม
อ่า
ครับผมก็มีเวิร์กช็อปมีเรียนการแสดงอยู่เรื่อยๆเลยครับ
ตัว พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับผม
คิดว่ามันความพร้อมของเรามันมีขนาดไหนอะไรเงี้ยเวลาถ้าแบบได้เข้าซีนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่าถ้าถ้าให้เต็มสิบเนาะเต็มสิบก็ประมาณเจ็ด
ก็ก็ดีขึ้น
ประมาณเจ็ดแล้วครับตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นมากเลยครับ
ก็ดีกว่า ตอนแรก
มีมีรุ่นพี่ไอดอลในแบบค่ายหรืออะไรไหมที่เราแบบว่าเอออยากจะเป็นแบบเขาหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยรู้เรียนรู้การแสดงของเขา
อ๋อ แบบรุ่นพี่ที่เป็นไอดอล
ใช่ อ่า
ในดูมันดีเหรอ
ก็ในดูมันดีของลูก
เออผมว่าผมชอบทุกคนนะเพราะว่าทุกคนก็ ก็เก่งกันคนละแบบทุกคนมีของดีในของตัว
ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่
อ่า
เองหมดเลยนะครับ
ใช่ทุกคนเก่งกันหลายคน
ใช่
ครับผม
เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นแล้วเนาะงานแสดง
ครับ
ปรับตัวการปรับตัวในวงการอะไรอย่างเงี้ยเราเตรียมตัวมาพร้อมดีอะไรขนาดไหนครับตัวแบบแบบว่าเออพอเข้ามาใหม่มันก็ต้องมีแบบกระแสอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราเรียกว่าเราอยากให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยลูก
ใช่
ใช่ครับให้ให้ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างเงี้ยครับไปตามธรรมชาติของเราสไตล์ของเราสองคนก็พอมันมาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็อาจจะมีอะไรที่มัน ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างเงี้ยครับ
อืม ไม่อย่างเงี้ย เห็นไหม
ครับ
ปรับตัวหรืออะไรบ้างอ่ะ
ปรับตัวยังไง
อ๋อ
อ่า
ตอนเข้าวงการใช่ไหมครับ
อ่าใช่
เออผมก็ ก็ เออ ก็พยายามเล่นโซเชียลให้มากขึ้น
เอา
อ๋อควรมากครับควร
คอมมงคอมเมนต์เราเข้าไปเช็คอะไรอย่างนี้ตลอด
ครับผม พยายามเข้าไปตลอด
อ่ะงานให้ฝากให้แฟนๆเออให้แฟนๆเป็นกำลังใจให้คู่เราหน่อยสิ
มีอะไรอีกไหม ให้ฝากอ่ะแฟนๆ หน่อย พวกเราหน่อยจ้าใครก็ฝาก
ก็พวกเราสองคนนะครับลาเต้คิมนะครับก็อยากฝากทุกคนนะครับคอยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไม่ว่าในอนาคตจะมีผลงานอะไรออกมาก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
อ่า
ฝากด้วยครับ
เอ โอเคแค่นี้เหรอ
ฝาก
ฮะก็พี่หมดพูดหมดแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณนะเต้คิมจ้า
น้องแอน insert ค่ะ
กดเก็บให้หน่อยเอ๊ะ
<laughs>
เราสามารถปรับงานของบ้านได้